สวัสดีค่ะ Land and House Start Small นะคะ วันนี้นะคะก็มีบ้านสวยๆ ดีๆ มาฝากกันนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็อยู่ในเขตอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะก็มีสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ แล้วก็มีฟิตเนสด้วยนะคะ รวมทั้งมีสวนสาธารณะบริเวณกลางหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะสักครู่นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นบ้านนะคะ บ้านเดี่ยวนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ก็จะมีสระส่วนกลาง แล้วก็มีสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็มีฟิตเนสนะคะ ให้ลูกบ้านได้ใช้ฟรีนะคะ สำหรับบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ ก็เพิ่งทาสีก่อนหน้าที่จะรีวิวให้ดูนี่ประมาณ 3 วันเนาะ เสร็จแล้วบ้านหลังนี้นะคะ ก็ ทาสีใหม่ทั้งภายในภายนอก แล้วก็ เพิ่มหลังคาด้านนอกนะคะ ด้านข้างบ้านเนี่ยตรงนี้นะคะ ที่กำลังเดินไปดูนี่เนาะ ก็ทาสีใหม่หมดเลยนะคะ ทั้งกำแพงภายในภายนอก แล้วก็ทำโซนหลังคาข้างบ้านนะคะ เพื่อกัน แดดร้อนนะคะ แล้วก็จะมีโซนส่วนนี้นะคะ มีพื้นที่เหลือ สามารถที่จะทำเป็นสวนหรือว่ามุมนั่งเล่นได้นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่เหลือเยอะเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะมี แทงน้ำนะคะ เป็นถังน้ำสำรองน้ำไว้ให้นะคะ ส่วนโซนตรงนี้จะใช้น้ำประปาภูมิภาคของเขตอำเภอปราณบุรี ซึ่งจะสะอาดใสแล้วก็แรงมากนะคะ แล้วก็ ไฟฟ้านะคะจะเป็นไฟฟ้าของรัฐบาลนะคะ บิลรัฐบาลเลยนะคะ จะไม่ใช่ไฟฟ้าส่วนกลางของโครงการนะคะ อันนี้ก็สบายใจได้นะคะ น้ำไฟก็สะดวกนะคะสำหรับบริเวณรอบๆบ้านก็เดินได้รอบบ้านเลยนะคะ บริเวณเนี่ยจะเหลือนะคะ อันนี้ก็รอบบ้านนะคะ รอบๆบ้านเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ ก็เงียบสงบนะคะ อันนี้เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในส่วนของทาสีใหม่นะคะ ก็จะดูบ้านใหม่นะคะ แล้วก็เนื้อที่ของบ้านหลังเนี้ย50นะคะ 50 ตารางวา ก็จะมีเศษนิดนึงนะคะ ก็จะมีเศษส่วนเศษ3ส่วน10นะคะ ก็พื้นที่ทั้งหมดนะคะ 50 ตารางวา เศษ3ส่วน10นะคะ อันนี้ในบ้านนะคะ โถง ห้องโถงเนี่ยก็จะมีแอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ก็มีโซฟานะคะ แล้วก็ทีวี ตู้เย็น โต๊ะทานข้าวนะคะ อันนี้เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นภายในบ้านเนี่ยก็คือ ให้หมดเลยนะคะ ให้ตามนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นโซนนี้นะคะ ห้องโถง ก็มีโต๊ะทานข้าวตรงนี้ มีโซฟานะคะ อันนี้แล้วก็ มี แอร์ด้วยนะคะโถงห้องโถงเนี่ยจะติดแอร์ให้ด้วย นะคะอันนี้ก็จะเป็นแอร์ ก็จะเป็นตัวใหญ่นะคะ เสร็จแล้วในส่วนของโซนครัวเนี่ยก็จะมีตู้เย็นนะคะแล้วก็มีโซนที่สามารถ ประกอบอาหารได้นะคะในโซนนี้ก็จะมีเตาแก๊สนะคะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะมีเตาแก๊สเนาะ ค่ะก็ด้านบนก็จะเป็น built-in เนาะ built-in ที่สามารถที่จะเก็บอุปกรณ์ครัวอะไรอย่างนี้ได้นะคะเดินไปด้านหลังอันนี้ก็จะมี เครื่องซักผ้าให้แล้วก็โซนด้านหลังเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยที่สามารถที่จะ ทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้นะคะแล้วก็เดินออกไปรอบบ้านเนี่ยก็จะเป็นโซนอีกรอบบ้านฝั่งโน้นที่เมื่อสักครู่ที่เราเดินรีวิวให้ดูนะคะก็จะเป็นโซนที่มีม้าหินอ่อนแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะทำเป็นสนามหญ้าได้นะคะตรงนี้นะคะแล้วก็รอบบ้านฝั่งนี้นะคะก็สามารถเดินออกหน้าบ้านได้ตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นรอบบ้านเนี่ยสามารถเดินได้รอบเลยนะคะก็มีพื้นที่เหลือใช้สอยนะคะ สำหรับในส่วนของหลังนี้เนาะก็แล้วก็รั้วรอบขอบชิดนะคะก็จะมีรั้วกำแพงให้รั้วรอบขอบชิดเลยนะคะแล้วก็ ในส่วนตรงนี้จะเป็นเห็นไหมคะก็จะเป็นเตาแก๊สเนาะอันนี้จะเป็นเตาแก๊สในส่วนของในครัวนะคะก็พื้นที่ใช้สอยก็พอสมควรนะคะก็คือพื้นที่ใช้สอยพอสมควรนะคะอันนี้เราก็เดินมาที่โถงห้องโถงอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เดินมาที่ห้องโถงแล้วก็จะเป็นห้องนอน3ห้องนอนนะคะใกล้เคียงกันนะคะก็จะมีห้องนอนเล็ก2ห้องแล้วก็ห้องใหญ่ห้อง master เนี่ย1ห้องอันนี้จะเป็นห้องเล็กนะคะทุกห้องนอนเนี่ยก็จะมี แอร์นะคะติดแอร์ให้ทุกห้องเลยนะคะนี้ก็จะเป็นเตียงเล็กนะคะประมาณ 3.5 ฟุตนะคะห้องนี้เนาะก็มีตู้เสื้อผ้านะคะตู้เสื้อผ้าให้ทุกห้องเลยนะคะจะมีตู้เสื้อผ้านะคะ นี้ก็ห้องนอนห้องแรกนะคะถัดไปก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะคะก็จะเป็นห้อง มีเตียงนะคะ 3.5 ฟุตเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ห้องนอน3ห้องนะคะ ส่วนโซนห้องน้ำด้านนอกเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่แชร์กันใช้นะคะในโซนของห้องน้ำ master เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนห้องน้ำส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่แชร์ใช้ห้องนอนได้แล้วก็ห้องโถงได้ก็จะติด เครื่องทำน้ำอุ่นทั้ง2ห้องเลยนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีทั้ง2ห้องเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะก็ตกแต่งมีกระเบื้องในโซนสี โซนสีออกเขียวอมฟ้านะคะก็สวยนะคะดูสะอาดตานะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะที่แชร์ใช้สำหรับห้องโถงและห้องนอนอีก2ห้องนะคะซึ่งก็ห้องนอนเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะคะอันนี้เราก็มองเห็นห้องโถงนะคะก็มาอีกห้องหนึ่งนะคะสำหรับห้องนอนอีกห้องห้องนี้ก็จะเป็นเตียง3ฟุตครึ่งนะคะก็ติดแอร์เช่นเดียวกันเนาะมี ตู้เสื้อผ้านะคะก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้นะคะทุกห้องจะมีตู้เสื้อผ้าให้นะคะนี่เนาะก็จะเป็นเตียงนะคะพร้อมที่นอนนะคะ 3.5 ฟุตนะคะ ก็มี ทุกห้องเนี่ยจะมีหน้าต่างระบายอากาศนะคะจะมีหน้าต่างเป็นกระจกเนาะก็จะเห็นวิว รอบบ้านได้นะคะก็มีม่านนะคะมีม่านให้ทุกห้องเลยนะคะ อันนี้เป็นเตียง 3.5 ทีนี้เรามาโซนตรงห้อง master คือห้องนอนใหญ่นะคะก็จะเป็นเตียงใหญ่เตียง 6 ฟุตนะคะห้องนี้ก็มีแอร์เช่นเดียวกันแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะมีโต๊ะเครื่องแป้งให้แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ห้องนอนห้องใหญ่เนี่ยก็จะติดโซนข้างบ้านที่เป็นโซนสนามหญ้านะคะ โซนสนามหญ้า เนาะ หน้าบ้านเนี่ยจะหันไปทางทิศเหนือนะคะหันไปทางทิศเหนือก็จะ ไม่ร้อนนะคะ อากาศไม่ร้อนในนี้ภายในห้องเนาะก็ห้อง master นะคะจะมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะห้องน้ำส่วนตัวก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะห้องทำเครื่องทำน้ำอุ่นในห้องนี้นะคะก็จะสไตล์เดียวกันคือห้องน้ำก็จะเป็นพื้นกระเบื้องสีครีมๆนะคะแล้วก็จะมีกระเบื้องที่ทำเป็นกระเบื้องโชว์เนี่ยสีฟ้าอมเขียวนะคะอันโทนนี้ก็ดูสะอาดตานะคะ ห้องน้ำเนาะอันนี้ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะทั้งสองห้องเลยค่ะ สำหรับในหลังนี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อได้นะคะให้เช่ารายเดือนแล้วก็ขายด้วยนะคะในส่วนของ บ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้านเดี่ยว3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ3ห้องนอน2ห้องน้ำมีแอร์ทุกห้องพื้นที่ก็50ตารางวานะคะมีเศษส่วนด้วยก็จุด3เศษ3ส่วน10นะคะ50ตารางวานะคะก็เป็นพื้นที่ที่กว้างขวางดีนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนใหญ่เนาะแล้วก็ เราเดินมาที่โถงเนาะห้องนอนก็จะติดกันแล้วก็จะมาที่ห้องโถง แล้วก็มีพื้นที่หน้าบ้านที่สามารถจอดรถได้นะคะแล้วก็จอดในบ้านได้1คันด้วยนะคะสนใจก็ติดต่อตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะที่ให้ไว้นะคะ ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะมีบ้านดีๆมารีวิวสวยๆก็ติดตามได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ